สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจฟฟี่ณัฐพิมพ์ค่ะ ในตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง วันนี้ค่ะไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูไลฟ์สไตล์ที่กาหน้าแต่อย่างใด แต่วันนี้เจฟฟี่จะมาพาคุณผู้ชมประดิษฐ์ Face Shield หรือกระบังโล่โควิดนั่นเอง ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง อุปกรณ์ที่คุณผู้ชมต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ 1. กาวสองหน้า 2. เทปกาว 3. ยางยืด 4. แม็ก 5. กรรไกร 6. ฟองน้ำ 7. แผ่นปกใส ขั้นตอนที่ 1 เราเริ่มจากเอากระดาษใสมาตัดมุมค่ะ ลักษณะของ Face Shield เนี่ยสวมใส่ดังนี้ ดังนั้นมุมขอบข้างบนนี้ คุณผู้ชมต้องตัดออกก่อน ตัดให้มันมนๆเพื่อที่ป้องกันการบาดมือบาดหน้าเรานั่นเอง หลังจากที่เราได้มนๆแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 2 เอาฟองน้ำมาตัดค่ะ ฟองน้ำนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะ คุณภาพไหนแบบไหน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบของเจฟฟี่นะ ที่บ้านมียังไงก็เอามาทำได้ เอามาประยุกต์ได้ ขั้นตอนต่อไปตัดโดยที่เจฟฟี่จะเอาความยาว1x1 ตามนี้ แล้วก็เอาปกเป็นที่ตั้งประมาณปก A4 นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตัดค่ะ หลังจากที่เราได้อันนี้มาแล้ว เอามาทาบกับที่เราตัดไว้ โดยที่เราจะทำด้านที่มันเป็นขอบเหลี่ยมที่เรา อันนี้ด้านที่เราตัดจะอยู่ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชมได้ฟองน้ำแผ่นปกใสมาแล้วเรียบร้อย ก็ให้เอากาวสองหน้าติดข้างบน ลากยาวตั้งแต่ขอบกระดาษขอบปกเลยนะคะ ไปจนอีกขอบหนึ่ง ก็จะได้อย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้ลอกกาวออกอย่างนี้นะคะ เรียบร้อย เอาฟองน้ำที่คุณผู้ชมตัดที่มันไม่ค่อยสวยเนี่ยก็เอาฝั่งนั้นแหละ ติดกับกาวสองหน้าได้เลย กดทับนิดนึงท่าทานทีนี้เนื่องจากว่ามันยังหลวมๆอยู่ คุณผู้ชมก็ใช้แม็กในการแม็กโดยเอาด้านหยาบเนี่ยไว้ข้างนอก แนวนี้เลย เข้าไปประมาณ2เซน อย่างนี้ ทำสองข้างเลยนะคะ เรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ หลังจากนั้นเอายางยืดออกมาตัดวัดขนาดได้เลย อันนี้เป็นยางยืดที่เจฟฟี่หาได้ แต่คุณผู้ชมมีขนาดที่ใหญ่กว่า ก็สามารถเอามาทำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสายชุดชั้นใน หรือว่าจะเป็นที่พันแผลที่เป็นยางยืด คุณผู้ชมสามารถเอามาประยุกต์ อันนี้ก็คือเป็นเจฟฟี่ก็เอามาประยุกต์เช่นกัน เอามาติดได้เลยแต่เดี๋ยวจะทำให้คุณผู้ชมดูแบบที่เป็นยางยืดนะคะ ก็เอามาทาบค่ะ ทาบวัดขนาดจากมุมขวาไปมุมซ้ายอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องตึงมาก ไม่ต้องหย่อนมาก อันนี้คือจะเป็นที่รัดหัวคุณผู้ชม ถ้าใครที่ชอบแน่น คุณผู้ชมก็รัดแน่นๆได้เลย ก็ตัดให้สั้นหน่อย ของเจฟฟี่เนื่องจากว่ามันเป็นสายเล็ก ก็เลยจะติด2เส้นเพื่อความชัวร์นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เอายางยืดนี้นะคะ แม็กจากซ้ายไปขวาอีกเหมือนเดิม แม็กเหมือนกันแม็กเหมือนเดิมเลย หลังจากที่เราได้มาแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้คุณผู้ชมเอาเทปกาวค่ะ มาแปะเหลือขอบไว้นิดนึงเหลือไว้สักประมาณนิ้วหนึ่ง พับเข้ามานะ เพื่อที่ตรงแม็กเนี้ยมันจะไม่บาดเราทั้งข้างในและก็ข้างนอกนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันทะดานนี่ค่ะ เราก็ได้ Face Shield กระบังโล่โควิดมาแล้วนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติม อันนี้คือสามารถทำได้ เจฟฟี่จะตกแต่งให้คุณผู้ชมดูนิดนึง ทะดานพวกเราก็ได้ Face Shield กระบังโล่โควิดกันมาแล้วค่ะ นี่นะคะ วิธีการสวมใส่คือจับไว้ที่หน้าผากแล้วก็รัดมาที่ข้างหลังอย่างนี้ได้เลยง่ายๆของเจ๊เป็น2เส้นก็สามารถดึงรัดข้างล่าง นี่ค่ะ เป็นการประดิษฐ์อุปกรณ์ป้องกันตัวที่ง่ายและถูกโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เองที่บ้าน และใครที่มีทรัพยากรมากพอ อยากจะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ คุณผู้ชมสามารถผลิต Face Shield อย่างนี้ แล้วส่งไปได้ที่โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยเลยค่ะ สถานการณ์ Covid19 ครั้งนี้ พวกเราจะต้องร่วมมือและสู้ไปด้วยกันค่ะ ใครที่ชอบคลิปเจฟฟี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ